บ่ได้หัวไก่ฉีกยังอยู่แค่นั้นก็
บ่
ลูกบ่เห็น
ไผเอาหน่อไม้มานะ
ไปเอาหน่อไม้เอ้าคอยบอกวันแล้วว่าวันสิเอาหน่อไม้มาต้มเด้อ
โอ้หน่อไม้บอกไผเอามานะ
น้ำมินตา
น้องมีตาเอามาบ่ละ
โดย
โอ้จะใส่ใช่มา
แล้วพี่
ใส่รถถีบมา
โดย
อื
อ่ะ
มอืมอืมอืม
มีหมูหาได้นี่นะ
โดย ของไผนะเอาไหมฮะนมนะเอื้อยเอาให้ละ จะเอื้อยจักน้องบ่ฮู้แล้วเจ้ากับลาวไผอยู่หลายกว่าละ
ตัวไหนชนะ
อ่า อืม ฮึ ยังอันนี้นะ
คือสิแซ่บ
คือสิแซ่บแท้เนาะพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมาก็อยู่กับ อ่ากับข้าวกับน้ำบัดนี้เนาะอ้าพี่ผู้เฮ็ดกะ ผู้เฮ็ดก็คือน้องเตี้ยได้สำบายดีผู้ทั้งสาวติ๊กสาวติ๊กเอ้ยสำบายดีเด้อ เดี๋ยวที่ทั้งน้องปลา
อืมสบายดี
เลยสบายดี
น้องมวย ป้าบกันมารอคิว อื
มาถ่ากินหัวไปมกน้ำแม่ค้านะ
ม
ใส่แอลรุ่นใหม่
บ่ โดย
บางงามเทนามินตาติดสติ๊กติดแคว
อ่ะ บ่ น้องวินตา
ใส่ สบายดี
สำบายดีล่ะ
สายส่งอันนั้นใส่แอลก็เนาะรุ่นแต่ง
แต่เอวก็รุ่นแต่งเลย
อืม <laughs> งามได้เพิ่นมื้อนี้เนาะทาปากทาตาพี่น้องเอ้ย
อันพิเศษของเพื่อน
คือแต่งตัวงามแท้ ถือว่างามเป็นพิเศษกว่าคนในนี่ได้นี่
เคยพูดแล้วให้แต่งให้เรา
ไผ
นี่เด้เราเต็ม
อืมแต่งเอง
บ่เตี้ยบ่ แต่น้องเตี้ยยังงามในมื้อนี้ ทาปากนึงมื้อนี้ เออเป็นหยังว่ามื้อนี้คือมีแต่คนงามแท้มื้อนี้
ให้โทรมา นี่โทรน้ำเลยวันเนาะ
ให้แล้วหรือบ่นะ
แย่แล้ว
ซีมเบิ่งได้แซ่บหรือบ่แซ่บ
บริหิม
ซิมดู
บ่ซีมคือบ่ซีม
เออซิมก็ได้
บ่เทื่อรถกินเข้าไปรถเค็มได้ค่ะ
มีเค็มตรงไม่ทั้งแก้
ฮะ บ่มีทางแก้บ่
เลย
เออพากันมีหยังสานั่นน่ะ
เดี๋ยวเขา
ยังอยู่ในกิน
เลย
ท่านกันพากันกินข้าวเช้าบ่อันนี้น่ะ
ยัง
ท่านได้กินข้าวเช้า
เลย
โอ้สิบโมงท่านพากินข้าวเช้า นี่ได้สะ
ยัง
ยังคือกัน อืม พอดีอยู่บ่ใส่ส่งเสื้อนี่ฮะ
เลย
พอดีอยู่บ่
พอดี
พอดี <laughs> หัวว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยไปสะลงตารางไปเฮาไป เดี๋ยวให้ทางน้องเตี้ยเพิ่นกับอ่าสาวติ๊กเพิ่น
ป้ากินข้าวปะ
กินก่อนแล้ว
เฮ็ดกินว่าซั่น
เด้อไข่อยู่นี่แหละยังไข่นี่
โดย
อืมอืม
อืมอืมอืม สิพากันเฮ็ดกินข้าวบัดสิเนาะ
ไปอันนี้น้องไอติ๊กจะไป
โดยพากันซื้อมาแต่หนองเห็นเพิ่นบ่
เลย
อืมซื้อกับข้าวมาแต่หนองเห็น
ยังบ่บ่ไหวค่ะหนาว
เออ
เชิญไว้ก่อน
<laughs> มื้อนี้ก็ เพิ่นบดเด้เนาะบ่มีแดดเนาะก็เลยขี่รถจักรก็หนาวแน่พี่น้องเอ้ย
เลย
อืมโดยโดย
ไปเตี้ยเอ
อืม
อ
ยังจะแซวแล้วล่ะเรายังเขินพุ่นน่ะห่านห่านห่าน
บ่แม่นเราเป็นคนที่ชอบอมยิ้มมานะ
ป้าบอกว่า
เออเว้าแต่หมู่แล้วเพิ่นก็จักอิหยังเนาะ
โดย
อือก็เพิ่นก็งามคือกัน
บ่ได้หัวไก่ฉีกยังอยู่แค่ดอก
บ่
ลูกหัวเอง
นั่งน่ะระวังเด้นี่ตกเที่ยงได้
เรียกแล้วพากันไปห้องหมอแล้ว
อืมพอดีใครล็อกสิได้ไปห้องหมอเนาะเตี้ยเนาะ
ขอยัดหัวหักเลยนะ
โดยป้าสปาลงตารางไปล่ะปะ
เลยเกิดทางกับใช้ก็รองเท้า
โดยอ่ะลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะแม่เบิ่งแน่พอดีอยู่บ่อืมพอดีเลยงามเลยเนาะเข้ากับคนเลยอันนี้เลือกสีถือขนาดพี่น้องเอ้ยอืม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 โดย
คิดลงแล้ว
อ่ะสับพี่น้องเอ้ยยังคือมีคลิปเฮ็ดหยังอ่าเฮ็ดคลิปหยังอีหล่ะฮะ
คลิปนะ
บ่เฮ็ดคลิปหยังฮะ
คลิปสั้น
คลิปสารลงยูทูบ
เฮ็ดคลิปสั้นบ่
โดย
อ๋อเปิดคลิปสั้น
โดย
อ๋อใช้ YouTube บ่หรือว่าอะไร
สาย YouTube
ฮะเฮ็ด YouTube เลย
โดย
โอ้ชื่อว่าอะไรล่ะ
อ้า
น้องมวยเล็ก
น้องมวยเด็ก
โดย
อ๋อสมชื่ออยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เล็กสมชื่ออยู่เนาะเพิ่นว่าน้องมวยเด็กภาษาไทยบ่ล่ะ
แม่แก้วเฮ็ดให้วานนี่
ภาษาไทยบ่
โดยภาษาไทย
อืมไผตั้งให้
ตั้งเองแต่ว่าแม่แก้วสอนอารมณ์
อ๋อตั้งเองในแม่แก้วสอนเมธีเอาลงช่อง
โดย
อืมน้องป่าได้ซะบ่คือจะเฮ็ดคือหมู่บ่อีล่ะ
ข่อยมีอยู่แต่ข่อยบ่เป็นข่อยบ่อยากเอาลง
อ๋อมีอยู่แต่บ่เป็นเฮ็ดเอาลง
นี่
อืมชื่อว่า
นางลูกปลามาลิซ่อน
น้องลูกป่ามณีสอน
ลิซ่อน
ดิ ดิซ่อน
เลย
อ๋อคือสิซ่อนคักซ่อนแน่จะว่าบ่ได้เอาลง
ซ่อนลิได้
<laughs> โดยโดยเนาะอ่ะสาวไปเอาขนมถุงไปละน้ำรถปะพอดีแม่ซื้อขนมมาให้อ่าปั่นกันกินนะลูกเด้อ
นี่บ่
แม่นนั่นแหละ
ก็ไปหมดแล้วแหละ
เออก็ไปเบิดนั่นแหละอืมแล้วแกะปั่นกันเด้อล่ะเด้อ
เลย
อืม
ขอบใจ
โดยโดยเนาะ
โอ้น่าไปหมวยบ่ปะเออ
อืม <laughs> โอ้ว่าซั่นเนาะย่างคุยโทรศัพท์ว่าซั่นกำลังว่าสิเว้าว่าที่ใดเกาะกันนี่
ฮัลโหลมาแล้วบ่คะแล้วว่าเด็ดเด้ได้ได้ได้น้ำผูโทรมาเด้อ
เออ เออพี่น้องเอ้ยเราคุยเวียกเราจักว่าแต่เราคุยกับอ่าคนอื่นเนาะ
บ่แล้วใครฮู
เอฟซี โทรมาหาเราว่าจัก
้
น้าสาวโทรมา
นั่นเด้เนาะอือๆ
โทรมาถามว่าไปได้ยังไปโรงเรียนหันพอแล้วว่าบ่มี
อ๋อแล้วสาวโทรมาถามบ่
ไก เอ้ยหมวย
อืม
วิธีคุยกับสาว
อืมค่ะอย่าแซวอย่าแซวเรายังเขิน <laughs> เออเอาแก้ปันกันนี่ล่ะแก้ปันกันลูกเออแก้ปันกันเด้อ
มีบ้านมาม่าเดี๋ยวโทรมาโอ๊ย
อืมไผเอาหน่อไม้มานะ
ป้าไปเอาหน่อไม้เอ้าคอยบอกวันแล้วว่าวันเอาหน่อไม้มาต้มเด้อ้
โอ หน่อไม้บอกไผเอามานะ
น้ำมินตา
น้องมีตาเอามาบ่ล่ะ
โดย
โอ้จะใส่ใช่มา
สารพี
ใส่รถถีบมา
โดย
อื
อ่ะ
มอืมอืมอืม
มีหมูหาได้นี่
โดย ของไผน่ะ
ของคอย
ของเจ้าโอ้
เอาอีกเลย จะเป็นอย่างไปไกล
อืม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 เอาเอา
โดสัญญาทำแบบนี้เนาะมูวิดีโอ
ปันกันเด้อปันกันเด้อล่ะเด้อ
อะ
เอาไหมฮัมนมนะเอื้อยเอาให้ล่ะ จักเอื้อยจักน้องบ่ฮู้แล้วเจ้ากับลาวไผอายุหลายกว่าล่ะ
ตัวไหนซะนะ
อ่า
คอยเป็นเอื้อยคุณส่วนตัวเดียวเป็นอ้ายนี่
อ๋อผู้สื่อข่าวเป็นอ้าย
อ่ะ
<laughs>
เด้ได้เลย
โดยเอาปันกันปันกันโดยโดยเอา
อันนี้หายคนเดียวกับพ่อแล้ว
ซื้อมาซบหนึ่งพี่น้องเลย อ้าวโอเควันนี้ <laughs> เมียนให้อาเอื้อยเตี้ยเอื้อยติ๊กนำเลยล่ะเด้อเนาะ
พอได้กินกับผงเนี่ยเนาะ
อืมจะเอาหมอแต่ให้คนอื่นตัวเองบ่ได้กินบ่แห้งแล้วเนาะ
ก็ยังสามถุง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กัน
บอกเป็นยัง
เด้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ห้าทองต้องไปติ๊กหาสามทองสองคนเนาะ
คือไม่ใช่ปะ
<laughs> โดยบ่เป็นหยังปันกันเนาะอีหล่ะเนาะ
อืม
อืมอืมเอาเอา ปันคนอื่นตัวเองก็กินน้ำได้ให้เว้าเนาะอืมจักหน่อยบัดให้คนอื่นตัวเองบ่ได้กินเดี๋ยวเอาอีกแล้วไปนั่งให้ขี้มูกโป่งข่อยไปหาซื้อบ่ได้แล้วบัดนี้ <laughs> เออเออเออโดยโดย บัดนี้ให้พี่น้องมานั่งคุยอยู่นี่เอ้าปิวได้ละ
ปีไปลงน้ำ
โดยเอานั่ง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 พี่น้องนั่ง อ่า
ให้เกียรติเขานะแม่
อืม
เนาะ ต้องอ่าเอิ้นถึกชื่อได้เพิ่นสั่งมาป่าเอ้ย เอิ้นบ่ถึกชื่อแล้วบ่ได้มาได้
เอ้ยจอย
เอาไปสิว่าน้ำปลาแล้วมิ
อืมเดี๋ยวบ่ปากนำอีก
อะไรบ่จอย จอยเอาขนมนี่
<laughs>
นานบ่
โดยโดยเนาะ อืมอืมอืม โดยคือมื้อนี้เนาะทางแม่ไล่ก็มาหาน้องปลาเพิ่นแต่เช้านี่พี่น้องเอ้ย พอดีมี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นอยากฮู้หั้นนะอีหล่ะ ฮู้หยังฮู้บ่ บ่ฮู้ซ้ำ คือเพิ่นว่า ทางแม่ไล่นี่ก็บ่ฮู้ดอกเนาะว่าเรื่องราวเป็นมาเป็นไปแบบใดเนาะคือเพิ่นคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาหาแม่ได้แล้วเพิ่นก็โทรบางคนเพิ่นก็โทรมาถามส่วนตัว โดยเนาะพอดีอ่าเพิ่นก็อยากฮู้เรื่องของเจ้าหั่นแหละเนาะว่าเป็นได้ละว่าวเพิ่นมาได้จักมื้อแล้วเพิ่นว่า
มันห้ามือหกมือเดี๋ยวไป
โอ้ประมาณห้าหกมื้อ อืมแล้วเป็นนี่ได้น้องปลาได้พูดได้คุยนำละบ่าวเพิ่นอยู่บ่
ความอยู่
ว่าอยู่เนาะ ก็ถือว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าบ่ได้เครียดได้ให้กันบ่อีหล่ะ หึ
บ่
บ่ได้ให้เนาะพอดีมี เอฟ ซี เพิ่นถามทั้งแม่ก็บ่ฮู้ดอกเนาะว่า
บ่ตลกมา
อืม
ปลาตลก
<laughs> โดยว่าตลกว่าซั่นเนาะบ่าวคำไผพี่น้องเอ้ยทางน้องปลาเพิ่นเอิ้นว่าตลก อ่าก็คือเพิ่นคือเพิ่นเว้านั่นแหละเนาะถึงอ่า เพิ่นสิเป็นจั่งใดก็อย่าเนาะล่ะเนาะเราเป็นเด็กน้อยเราต้องเป็นฝ่ายเข้าไปหาเพิ่นเด้อล่ะเด้อ เนาะ อืมเป็นใดหรือว่าเครียดบ่ถามนี่ฮะ
บ่
บ่ได้เครียดเนาะ โดยหากคือแบบนี้ได้ซะคือ เฉยๆซื่อๆกินก่อน
กินก่อน
<laughs> อ่ะอันนี้แม่ไล่ก็แค่แนะนำได้เด็กหน่อยเนาะสิเป็นจังใดเฮาก็เป็นเรื่องส่วนตัวของในครอบครัวเนาะอีหล่ะเนาะโดยหากแต่เฮาเป็นเด็กน้อยเฮาก็อยากให้เป็นพายเข้าไปหาผู้ใหญ่เด้ออีหล่ะเด้ออืมพอดี เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากถามมาเพิ่นเป็นห่วง
โดย
อืมถึงเพิ่นสิเว้าแน่เด็กน้อยเพิ่นก็เป็นละบ่าวเบิ่งแยงเฮาดูแลเฮานะอืมโอ้ของเอ้ยเตี้ยว่าซั่น
ขนมนี่ก็เตี้ย
<laughs> บ่เราอะบ่กินเราอะน้อยใจแหละว่าซั่นเออๆๆเป็นหยังคือเอิ้นเราแบบนั้น
เอามา
อ่าบ่เอิ้นบ่าวกำไพคือเอิ้นแบบนั้น
เอาขอขลกเนาะ
เราตลก
เนาะ
อืมอืมเราตลกแล้วเอิ้นแบบนั้นโดยโดยหรือว่าเครียดแม่บ่แม่บอกแบบนี้ลูก
บอ
บ่ได้เครียดเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ดอกเนาะนางเนาะเพราะว่าเห็นเพิ่นคอมเมนต์แล้วก็เพิ่นก็ถามมาหั้นนะเพิ่นว่าเห็นอ่าสาวไลแบบว่าน้องปลาอยู่ทั้งน้องปลาเป็นนี่ได้คือบ่เห็นค่อยไปหาลาบ่าวจังซั่นจังซี่นะอีหล่ะ ลาบ่าวมาแล้วคือบ่เห็นน้องปลาไปดิ้นไปหยังนำจังซี่หั้นนะได้ไปอยู่บ่ว่าเจ้าบี
ไปอยู่
ไปอยู่บ่
ไปทางยูทูบเบอร์มาแล้ว
อืม <laughs> ไปกับช่อง YouTube
เนาะ
อ้าวถ้าแบบไปผู้เดียวเด้ซะ หึ
กะแบบว่าแหละ
ก็บ่ค่อยปานใดอืมเอาเนาะหมวยเนาะเฮาก็ต้องไปเนาะ
โดย
ถึงเฮาสิมีแบบเรื่องบาดหมางใจกันที่ผ่านมาเนาะเฮาก็บ่ใส่ใจซะว่าเฮาก็เป็นหลานเพิ่นเด้เนาะล่ะเนาะ
โดย
เฮาเป็นเด็กน้อยก็แม่นเฮาต้องเข้าไปหาเพิ่นผู้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ เพิ่นก็อยากบอกอยากบอกสอนเจ้าหั้นแหละว่าซั่นซะอืมบางทีก็อ่าแนวสิ่งที่เจ้าเฮ็ดแนวมันบ่สมควรเพิ่นก็บอกสอนก็อย่าไปเครียดไปให้กันนะให้เว้า <laughs> เอ้าบ่เว้าเรื่องนี้เครียดเว้าแล้วเครียดเนาะอีหล่ะเนาะ
บอ
โดยบ่เครียดบ่อือบ่ก็คือได้เนาะหมวยเนาะคือขนาดน้องมวยได้ใส่ได้น้องมวยนะ
นั่น
ชุดคือน้องปลานี่
อ่ะเอาผมมาอ่านกันแป๊บนึง
อืมยังบ่ได้ใส่ซ้ำ
นะ
น้องปลาใส่เลยพี่น้องเอ้ยสบายอยู่บ่อีหล่ะนั่งสบายอยู่บ่
บอ
บ่ได้ขับติ
บอ
บ่ <laughs> เอออย่าว่าขับเนาะเออแบบนั่งสะดวกสบายหากเวลานั่งก็สิจ้อนขาส่งขึ้นหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเพื่อย่านแบบว่ามันเข่งนะย่านมันขาดย่านมันแตกดูกอีหยังเด้ออีหล่ะเด้ออืมพอดีเนาะนางเนาะ
บอ
เสื้อได้บ่ใหญ่ไปบ่อีหล่ะ
อย่าจับลูกเขาเลยเขารักกันเหนียวยังไง
หึ <laughs> จับเสื้อกันนี่คะเนียมซั่นบ่อืมแสดงว่าคนอื่นนี่บ่แม่นว่าไผนะกับคนอื่นแตะต้องตัวเพิ่นนี่ถือว่า บ่ได้นะ
โดนถีบโดนถีบ <laughs> คอยหงายหลังทีหนึ่งแล้ว
เนาะ บ่
เดี๋ยว
ล้นถีบเลย
เดี๋ยว
แบบบ่ได้ตั้งโตอีก
เดี๋ยว
อืมบ่เอาแบบนั้นเลยบ่ อืม สุดยอดแท้แบบนี้มันก็เดี๋ยวแล้วสารหมู่ใกล้หมู่กอดบ่ได้แล้วสารนี่นิคเนียมมาซั่นเนาะมวย
เออ
อืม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 
ก็แต่เอาเท้าเท่าหาดเด้
<laughs> เอออันนี้บ่แม่นนิคเนียมตกใจอันนี้นะ เนาะ
บ่แล้ว
อย่าพูดนะ
นะ
อย่า
แล้วบ่
แม่ไปใช้สมวย
เพิ่นมาบ้าน
โอ้เพิ่นเมื่อวานเมื่อกับไผน่ะ
กับแม่น้องเตี้ยเมื่อเยี่ยมน้ำบ้านน้องปลา
อ๋อยังบ่เศร้าบ่น้องหลานละบ่าวเจ้า
ยังไอ้เห็นเอาหอบงั้นนั่นแหละ
อืมยังแหะเหาะอยู่คือว่ายังบ่เศร้า อืมอืมอืม อ่า ทางเอ้ยเตี้ยสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
ได้กินสามผู้ข่อยก็เอาซองข่อยก็
<laughs> ยังสามบ่ เอ อเจ้าเอาสองเอ้ยเตี้ยเอาสาม
รวย
อื
แต่ว่าไอ้
มอืมอืมอืม
มันโตอย่างนึง
สองหนึ่ง
อืม แซ่บอยู่บ่ล่ะ เป็นไงกรอบอยู่บ่
บ่
เป็นไงอย่างเหนียวๆแม่นซั่นบ่เบิ่งหา
มันเหนียวเหนียว
บ่เชื่อนะ เอ้ยมันกรอบอยู่เนาะ เอ้ยแซ่บเนาะ เพราะทั้งปลาทั้งมักขนมเนาะเลย <laughs> เสื่องเสื่องพี่น้องเอ้ย ภาษาไทยได้สำเสือเจ้าเนาะปลาหรือว่าภาษาอังกฤษ
กิน
ภาษาอังกฤษอ่านออกบ่
บ่
บ่ได้ ถ้าเป็นภาษาไทยนี่สิได้ เชื่อแม่ได้ค่ะ
บ่เป็น
อังกฤษ
บ่เป็นคือกันภาษาอังกฤษคือกันเนาะ
เอาคือกับภาษาจีน
อังกฤษภาษาจีน
อืม รวมมิตรนะตัวนี้เนาะ โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเฮาก็ คือเว้าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ อาจสิบ่ อ่าเว้าไปหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เอฟ ซี ผู้ลางคนก็ว่าสาวไลนี่บ่บอกบ่สอนน้องว่าซั่นเนาะ เฮาก็บอกได้แนะนำได้เด็กน้อยจังซั่นจังซี่เด้อป่าเนาะ แม่นบ่มวย
โดย
อ่าผู้ลางคนว่าอ่าแม่ไลเอ้ยว่าไปบ้านน้องปลาก็แนะนำน้องปลาจังซั่นจังซี่เด้อประมาณนี้นะเนาะ อืมอยากแนะนำได้เด็กน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็แนะนำหลายก็คือว่าแหละครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาหน่อไม้มาอยู่บ่มาหัน
โดย ไผน่ะ
น้าสาว
อ๋อแล้วสาวเจ้าบ่
เด้อ
อืมผู้นี้บ่โทรหากันนี่นะ
เด้อ
อ๋อ โอ้น้องปลาเข้าใจผิดว่า เอฟ ซี โทรหาน้องมวยแล
แห้ละ
วว่า เขินใหญ่เลยว่ะ
คิดว่าตาเฒ่ามาโทรหา
อืม
คิดว่ามีตะถงตะเทาอย่าง
มีแต่เฒ่าแล้วซั่นบ่
อืม
อ่าบ่มีหันเด <laughs>
เอาป้าแต่งเลย
เอาก็อยากเห็นโยกซื่อๆบ่ได้บ่
บ่
เลยไปหาเพชรพกรคือเพชรพกรแล้วก็คือ
อ่า โอ้เป็นได้คือว่าทั้ง อ่าเอื้อติ๊กโทรหาอันคือว่าเอื้อติ๊กเอิ้นใส่คือว่าพ่อกรโทรมาบ่
หนูแล้วบอกให้น้องปลาโทรหาพกร
อืม โอ้ให้น้องปลาโทรหาพ่อกร
เด้อ
โทรศัพท์เจ้าปิดนิดจิล่ะ
แม่น
ปิดนิดไว้บ่ โอ้พ่อกรเลยโทรหาเจ้าบ่ได้ อืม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  เพิ่นโทรมาจักเทื่อแหละค่ะเพิ่นเมื่อนี่ล่ะ
พอแล้วนำอีกที
มีแต่โทรไปทางโทรศัพท์เอื้อติ๊ก อ๋อพ่อกรโทรมาบ่ อ๋อเพิ่นว่าได้ไหนแน่ อ๋อเฮาก็อ่ะมันนี่เข้าเบิ่งบ่เห็นสายบ่ได้รับอ๋อเอาสายเอาโทรหาเพิ่นน่ะแม่ลูกเจ้าว่าเพิ่นมีเวียกจักอีหล่ะ
มาบ้านพูดกันครับก่อน
มันบ่เคยขอแม่เอ้ยเขาบอกว่าเป็นเพื่อนแล้วแน่ แต่แล้วคือเพจ
อืมคือบ่เป็นเพื่อนพอก่อนแน่ลูก
คือเพจแล้วนั่นแหละปะเธอ
เจ้าว่าเราอัน
หับเพื่อนอะไรเราส่งคำขอมาเลย
อ๋อรับแล้วอืมแม่นๆเฮาก็ต้องรับ
ถ้าเข้าเบอร์คืนนี้
โอ้หากแต่ว่าพ่อเพิ่นโทรบ่ได้เพราะว่าน้องเพิ่นปิดเน็ตว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
ติ๊ก คือเพจเราได้ในใด
<laughs> เป็นที่ใด มาพี่มาพี่แล้วมาพี่ไว้เออ
ถ้าก็แชทที่นำเรามันแบบโดดแล้วบ่ได้แชทนำกันแล้วก็
อืมพี่มาให้น้องปลาจัดการเลยเอาเราเขียนมาบ่อ๋อพ่อเขียนมาอืมผมให้น้องปลาจัดการ
ซื้อเพชรแล้วอ่านมาได้บ้างไหม
ให้ให้อันเอาเอาจัดการพ่อหักเจ้าโทรมา
ค่อยสิหมดเลยลงไปหนึ่งกับมดทาโทรลมโทร
ข่อยบ่เป็นไม่ไรเอ้ยแต่ภาษาไทยข่อยแห้งไกลแล้ว
ดูแล้ว มาค่อยพิมพ์มาค่อยเชื่อมาเอง
อืมเอาพิมพ์เอาน้องมวยพิมพ์เอาเพราะว่าเพิ่นก็อยากให้อ่าเป็นเพื่อนกับเพิ่นนั่นแหละเนาะพอดีอ่าน้องปลาก็หากะหับเป็นเพื่อนแล้วก็จักมื้อได้หับเป็นเพื่อนพอก่อนนี่
บ่อ่านได้
เพิ่นส่งคำขอมาคืน
หากะส่งมาบ่โอ้ก็คือหับแล้ว
แม่น
อืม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 
ยังบ่ทันเปลี่ยนได้ได้ถ้าว่าซื้อเพชรไม่น่ารักเลยแล้วว่า
ฮะ
<laughs> ใส่อะไรก็ไม่รู้
<laughs> เอาคือใส่ใส่แบบได้ว่าแบบเก่าจ้ะนะบ่แม่นบ่
อ่ะบ่
ใส่ใหม่
เอาเจ้าข่อยก็เป็นเพื่อนกับเจ้าเจ้าก็เข้าเบิ่ง
อันนั้นแรกว่าคือบ่ใส่แบบเก่านั่นเนาะ
ยังไม่เปลี่ยน
อืมต้องใส่แบบเก่านั่นหรือว่าใส่ยาวขึ้นกว่าเก่าบ่
โอ้ยฉันอยากแต่ยาวสองบ้านหมดแล้ว
อืม ถึงขั้นอันชื่อเก่าก็ยังยาวบ่แฮงอะเนาะสาวติ๊ก
เลย
ยังไปใส่อันชื่อเฟซใหม่นี่มันยังยาวขึ้นกว่าเก่าอีกเราก็ต้องใส่สั้นแหน่สั้นก็เอาแบบง่ายๆปลาตัวเดียว
น้องฟ้าก็ได้
เออเออเนาะเอาแบบน้องปลาตัวเดียวเออเว้าง่ายๆซะหรือว่าน้องปลาอ่าประมาณนี้พอ
อืม
เพราะว่าผู้ลางคนก็ใส่ชื่อสั้นๆนี่คือชื่อเพชรแม่นั่นบ่สั้นๆสาวไลสองตัวพอ
อืม ก็น้องฟ้าแล้วก็พอ
อ่าอันนี้ก็น้องปลาพอ
ปติกกะปติกคนผู้ให้นั่นแหละ
อืม
อืม
อ
เออื
มแม่นซะบ่
มาซื้อเพชรสาวบ่เนาะ
ชื่อเพชรบ่อันนั้นน่ะ
เลย
โอ้เบิ่งหน้าตาคือบ่ได้เป็นทรงให้เด้ว่าใส่เพชรคือว่าสาวติ๊กคนผู้ให้ <laughs> เออๆๆโดยโดยโดยได้บ่น้องมวย
ได้บ่ ยัง สวยงาม
เอ่อมิมเอามิมแต่ขอเป็นเพื่อนพอเพิ่นเทื่อติดต่อน้องปลาบ่ได้ก็พอได้ติดต่อน้องมวยเนาะ
ได้อยู่แต่ว่า โอ้ยบ่ได้คุยกันมาดุนเลย
อืมอืมอืมลองคุยกับเพิ่นเทื่อบัด
มีเด็กไปหาสนาม
อ่าเพิ่นมีเวียกมีหยังกันที่เพิ่นติดต่อมาก็คุยกันน้องหลายเนาะ อืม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 
มาในให้แล้วกินรถ
เออ เป็นนี่ได้กินข้าวอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เออเป็นได้แซ่บบ่สิมื้อน้องเตี้ย
ยังบ่ทันได้กินแม่มันยังบ่เป็น
โอ้ต้องให้กล้ามก่อนบ่
มีไข่ไก่โดย
อ๋ออ๋อนี่เราต้องเฮ็ดปรุงแล้วปะไว้สิบ่
โดย
อืมอย่าว่าเฮ็ดแล้วได้กินรสสิดอก
บ่
นั่นเพิ่นเอิ้นแบบว่าเราคั้นใบบกเนาะ
โดย
แบบอ่าคั้นเอาน้ำเพิ่นเพิ่นพี่น้องเราก็มาเฮ็ดกับข้าวกิน
อืมสองอันเลยมันบ่ม่วนกัน
อื้อ อิ่มแล้วบ่ อ้ายังเหลือน้อยเดียวก็บ่เบิดซำเนาะติ๊กเนาะ
กินน้ำหมดเด้อ
อิ่มซ้ำบาดนี้เอามันยังคือก้อนเปียกอะนะ มันยังคือเจ้านั่งน้ำบ่คือเปียกนะ
นี่เด้
อืมน้ำนั่นนี่เนาะ อ่ะสารเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็คือหน่อไม้น้องมีตามานี่สิได้ปอกอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
ต้มได้ไหม
ต้มบ่
ต้มน้ำแจ่ว
นี่
ต้มจำแจ่วเลย
ดิ
อ๋อต้มจำแจ่วเอา
ยังอยู่บ่ทำไม
อืมเอามาได้ไหมมิตา
มากินเลยกว่า
โอ้ได้หน่อไม้ต้มนี่ก็ย่างอยู่ที่น่ะเนาะอืม
กินได้ไหม
บ่ต้มแต่มื้อใดสานี่นะ
ต้มเมื่อวานนี่แม่
อ๋ออันที่ว่าประตูเราไปเอาหากยาแล้วหักม่านบ่ อ๋
มันคืน
มาจูนเนี่ย
อโดยโดยมื้อซืนนั่น
กินยังบ่หมด
เป็นได้น้องปลาจืดแล้ว
บางทีขมๆเนาะ
ยังอยากชิมคมอยู่ อ๋อถือว่ายังบ่จืดปานใดเนาะ
ปลาถั่วน้ำเตี้ย
โดยโดยอาสาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้ทางแม่ไร่ก็ อ่าถ้าว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี เนาะทำตามคำแนะนำ เอฟ ซี ที่ว่าให้บอกสอนน้องปลาเพิ่นน่ะ น้องปลาคือสิฮู้อยู่ดอกเนาะใหญ่พอแห้งเลยเนาะ บ่อยากให้เว้าหลายเนาะอีหล่าเนาะ <laughs> โดยโดยป้าสาแม่ไร่ก็สิได้จบคลิปเนาะอ่ะสบายดีป้าลุงก่อนอีหล่ะ
สบายด
โดย
ี
ก็สายานี่ก็เป็นลูกครึ่งไทยลาวต้องสองประโยคเอาจังได
อ๋อ สวัสดีจ้า
เอ อจังซั่นแหละว่าเนาะติ๊กเนาะโดยสบายดีน้องติ๊กเด้อโดยโดยป้ามินตาทั้งอ่าคอยกลับกันเด้อสบายดีอีหล่ะเนาะ โดยผมน้องมวยเพิ่นยังไปอ่า อ่ายื่นคำขอไปหาพ่อกรอยู่ว่าซั่นเนาะเป็นเพื่อนกันว่าซั่นเพิ่นมิมเอาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย โดยอ่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวไร่ก็ อ่าคือเพิ่นเว้าแหละพ่อแม่พี่น้องสาวไร่ก็บ่ฮู้ที่ไปที่มาของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยให้อ่าทางสาวไร่นี่มาบอกแล้วก็มาแนะนำน้องเพิ่นเด้อเด็กน้อยว่าซั่นเนาะ โดยสาวไร่ก็แนะนำได้เด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยทั้งน้องปลากับละบ่าวว่าซั่นเพิ่นก็บ่ได้เครียดได้ร้ายกันหยังดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คุยกันปกติเพียงแต่ว่าบ่ได้ค่อย อ่าไปพบหน้าพบตากันเพราะว่าต่างคนต่างมีเวียกเนาะพี่น้องเนาะโดยมาจังได๋สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ที่แนะนำเข้ามาเนาะสไลด์ก็ทำเต็มที่พี่น้องเอ้ยโดยน้องปลาเพิ่นก็คือว่าใหญ่แล้วเนาะเพิ่นก็คือสิเข้าใจว่าเรื่องราวเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเอ้ย โดยมาจังได๋สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะโดยขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี